วันละสักประมาณ 20-30 นาทีนะครับ สัปดาห์ละ 3 วัน อาการปวดไมเกรนก็จะลดลง
ตื่นมาก็สดใสหลับตาก็ฝันดีหากพวกเรามารู้วิธีชนะโรค
รีจูอโศกจัดงานสัมมนาสุขภาพกรุงเทพครั้งที่ 5 ประจำปี 2553 หัวข้อ โรคตับแข็ง ตับอักเสบ และมะเร็งตับ ในวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2553 เวลา 13.00 น. ถึงเวลา 18.00 น. ณ ห้องสุขุมวิท 5 6 ชั้น 3 โรงแรมแลนด์มาร์ค กรุงเทพ โทรสำรองที่นั่งและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สุขภาพ Call Center 02 624 5390 02 260 6911-8 และ 087 924 6688
มีแต่ความสุข ไม่มีทุกข์
ช่วงครอบครัวชนะโรค สนับสนุนรายการโดย REJU by Q Medical Center คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องเรียกว่านางฟ้าหัวใจเลยทีเดียวได้ไหมครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะไม่ผิดค่ะ
นะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณแม่
ปีนี้ก็จะ 70 แล้วค่ะ
28หรือเปล่า ต้องเท่าไหร่นะ
จะ70 แล้วค่ะ
จะ70 แล้วเหรอครับ
ค่ะ
แล้วยังแข็งแรงอยู่เลย
ค่ะ
แล้วก็ผมขออนุญาตคุณแม่เห็นนี่มูลนิธิหัวใจดี
ค่ะ
Healthy Heart
Foundation
โอ้โหคือตอนนี้ก็คือมีส่วนอยู่ในมูลนิธิด้วย
ค่ะ
นะครับเรื่องราวคุณแม่เนี่ยทราบมาว่าเคยมีประสบการณ์ชีวิตที่เกี่ยวกับโรคหัวใจโดยตรงจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ถึงขั้นไหนคุณแม่
เป็นวิกฤตของชีวิตเลยนะคะ
ใช้คำว่าวิกฤตเลยฮะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าคือโอ้โหมันน่ากลัวจนค่อนข้างจะ
ก็คือเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะคะ
ไม่เชื่อผมเห็นคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เลยตอนนี้ ถึงกับแบบเอาชีวิตไม่รอดเลยตอนนั้น
ก็โรคหัวใจมันปัจจุบันทันด่วนนะคะ
ครับอันนี้ผ่านมานานหรือยังคุณแม่
ผ่านมาก็10 ปีแล้วค่ะ
ไหนเล่าให้คุณผู้ชมและผมฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณแม่เริ่มต้นเลยจากเริ่มต้นวันที่เราได้เกิดเหตุการณ์วันนั้นนะ
ค่ะ ก็ ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจนะคะแต่ว่าปกติแข็งแรงดีมาก
ครับคือปกติแข็งแรง
แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งก็เป็นไข้หวัดใหญ่เขาบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ธรรมดา ครับ
เสร็จแล้วก็ ต้องเข้านอนโรงพยาบาลนะคะไปให้คุณหมอดูแลพอหลังจากที่อยู่ในโรงพยาบาลประมาณ3 วันนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็อาการดีขึ้นก็อยากจะกลับบ้าน พออยากจะกลับบ้านคุณหมอก็เลยมาแจ้งให้ทราบว่า เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเกี่ยวกับลิ้นหัวใจ บอกว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่ว
จากไข้หวัดแค่3 วันเนี่ยนะครับ
ค่ะคุณแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นจากอะไรนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้คุณแม่มีเขาเรียกก็มีพฤติกรรมหรือมีอัตราสุ่มเสี่ยงที่เรารู้สึกว่าเราเป็นโรคหัวใจมาก่อนหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะเพราะปกติคุณแม่ก็
ไม่ เคยมี
จะดูแลตัวเองมาดีมากสุขภาพดีนะคะแต่ว่า
ฮะ ฮะฮะ
พอมีอาการนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นอาจจะเป็นแบบ ฉุกเฉินนะคะคือไม่ได้รู้ว่าเป็นมาก่อนนะคะ
ครับ โทษนะครับคุณแม่เมื่อย้อนไปเมื่อประมาณ10 ปีนะฮะตอนนั้นคุณแม่ยังทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นรับราชการครูค่ะ
เป็นครู
ค่ะเป็นทำงานเป็นครูทำงาน
และก็คือมีชีวิตประจำวันคือทำงานเป็นครูทุกวันออกกำลังกายไหมครับ
เองค่ะค่ะ ออกกำลังกายประจำค่ะ
ออกกำลังกายด้วยเช่น
ก็
วิ่งจ็อกกิ้ง
ค่ะแอโรบิกนะคะ
ครับ เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาการสุ่มเสี่ยงต่างๆไม่น่าจะเกิดขึ้นแค่จามแล้วคิดว่าเป็นหวัด
เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ค่ะใช่ ค่ะ
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วยังไงต่อครับตอนนั้น
หลังจากนั้นก็คุณหมอก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
คุณแม่เป็นโรคหัวใจจะต้อง นัดให้กลับเข้ามาโรงพยาบาลอีก4 วันต่อมานะคะ คุณแม่ก็ไม่เชื่อ คุณหมอก็บอกว่าคุณแม่เป็นโรคหัวใจรั่วนะเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วนะก็ไม่เชื่อคุณหมอก็ให้ฟังหัวใจตัวเอง
ครับ ไม่แล้วฟังแล้วจะรู้เหรอฮะ
ฟังแล้วก็ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตัวเองอะนะคะมัน ไม่ได้ดังตึกตึกตึกเหมือนกับธรรมดา
คือมันดัง
มันดัง
แต่มันดังไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ถ้าไม่ดังเลยที่ผมว่าคุณแม่คงมานั่งคุยตรงนี้ไม่ได้แน่เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
คือดังแต่มันดังไม่ปกติ
ค่ะ
ดังยังไงครับตอนนั้น
มันดังเหมือนกับมีลมอยู่ข้างในมันดังฟอดแฟดฟอดแฟดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก่อนที่คุณหมอจะให้คุณแม่ฟังของตัวเองนี่คุณหมอให้ฟังของคุณหมอไหม
ไม่ได้ให้ฟังค่ะไม่ได้ให้ฟัง
ไม่ให้ฟัง อ๋อโดยปกติคือมันจะดังตึกตับเป็นจังหวะของหัวใจแต่พอฟังของตัวเองจะไม่ดังปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดัง
ฟอดแฟด
จริงเหรอฮะ
ฟิวฟิวเหมือนกับมันมีลมอยู่ข้างในอะค่ะ
อันนี้ได้ยินกับหูตัวเองเหรอ
ได้ยินเลยค่ะก็ยังไม่เชื่อคุณหมอก็บอกว่า อีกนัดอีก3 วันให้ครับกลับเข้ามา
อืม
ก็อยากกลับบ้านมากเพราะว่าหายแล้วเป็นไข้ก็หายแล้ว
คุณแม่อยากกลับบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะก็เลยกลับบ้านไปก่อนพอกลับไปถึงบ้านก็มีอาการเหนื่อยค่ะ
อ๋อคนนี้เริ่มแล้ว
มีอาการเหนื่อยค่ะ
จากฉันไม่เชื่อฉันเริ่มเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
เหนื่อยนี่คือเหนื่อยอยู่เฉยๆก็เหนื่อย
เหนื่อยแบบ อยู่เฉยๆก็เหนื่อยแล้วหายใจไม่อิ่ม
ครับกินข้าวไม่อิ่มหรือเปล่าครับ
แล้วก็
หรือหายใจไม่อิ่มปกติ
<laughs> ข้าวก็ทานไม่ได้
คือวิธีการหายใจไม่อิ่มหมายความว่าเวลาสูดหายใจเข้าไปเนี่ยเหมือนมันไม่เต็มปอด
ไม่เต็มปอดแล้วก็อึดอัดเหมือนกับใจจะขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วพอเกิด
แล้วเสร็จแล้วก็นอนราบไม่ได้ ต้องตั้งตัวตรงไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ
อ๋อ
นอนราบลงไปแล้วก็จะ เหมือนใจจะขาดต้องนั่งกับพื้นเลยค่ะแล้วก็หัวพาดตรงขอบเตียง
โอ้โห
ค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมครับคนในครอบครัว
ก็ทราบค่ะก็ทราบแต่ว่า คุณหมอบอกว่าคุณหมอก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลคุณหมอก็สั่งไว้ว่าถ้ามีอาการให้รีบมาเลยนะ
ครับ
ทีนี้คุณแม่ก็มันเป็นเวลากลางคืนน่ะก็เกรงใจคุณหมอด้วย
โอ้โหผม
ก็เลยอดทนรออยู่กันถึงเช้า
ต้องตบมือให้คุณแม่หน่อยมีเกรงใจคุณหมอด้วย ตัวเองจะไม่ไหวแล้วแต่ว่าครั้นจะโทรศัพท์ไปเอ๊ะคุณหมอจะหลับหรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่กล้า
จะเป็นการรบกวนเวลาพักผ่อนของคุณหมอนะคะก็เลย
ครับ คุณผู้ชมทางบ้านไม่ต้องรบกวนก็ได้นะครับคือถ้าเกิดรู้สึกเป็นอย่างนี้ก็โทรได้ก็ดีนะโทรเลยคือก็ยังไม่กล้าโทรไปก็อดทนจนถึงเช้า
ค่ะ ค่ะก็จนถึงเช้าค่ะ
อ๋อ
พอถึงเช้านี้เราก็อาการแย่แล้วนะคะ
เหนื่อยด้วย
ค่ะเหนื่อยแล้วก็มันไม่ได้นอนทั้งคืนด้วยค่ะ
อืม
มันนอนไม่หลับ
ครับ
ก็ คุณพ่อก็นำส่งโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอคนเดิมค่ะที่แจ้งให้ทราบว่าเป็นคุณหมอก็มาดู
คนที่คุณแม่ไม่เชื่อนะครับ
ค่ะค่ะ ก็เดินเข้ามาเจอก็บอกผมว่าแล้วไงคุณหมอบอกอย่างนี้
อืมครับ
ผมบอกแล้วบอกให้คุณแม่อยู่ต่อคุณแม่ก็ไม่อยู่
ดีนะครับที่ครูไม่โดนหมอตีนะครับวันนั้นนะโชคดีจริงๆคุณหมอบอกแล้วว่าทำไมไม่เชื่อ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ป๊อบก็ต้องเชื่อแล้วด้วยความจำยอมเพราะอาการทุกอย่างมันตามมาอย่างชัดเจน
ค่ะ ตอนเข้าไปนี่อาการของคุณแม่ก็ถ้าเป็นภาษาหมอก็บอกว่าหัวใจล้มเหลวแล้วนะคะ
ณตอนนั้น
ก็คือณตรงนั้นก็คือหัวใจทำงานไม่ได้แล้ว
แสดงว่าหมดสติ
ค่ะ
อ๋อนี่คือรอจนช้าพอช้าไปคุณแม่หมดสติแล้ว
ตัว ค่ะ ค่ะ
อ้าว